สวัสดีครับไอ้น้องครับพบพ้อกับ wangkham family คือเก่าครับมื้อนี้กลับมาบ้านมาเบิ่งช่างเฮ็ดเฮือนนะครับเนาะตอนนี้ก็เฮ็ดไปได้แล้ว 15% นะครับ แบบ สุดยอดนะครับโครงสร้างแล้วหลังนึงได้อีกหลังนึงนะครับเนาะเป็นบ้านแฝดติดกัน2หลังนะครับ ไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้ช่างกำลังก่อปูนขึ้นมาประมาณเม็ดนึงนะครับเพื่อที่เฮาสิเอาดินเข้านะครับให้บ้านมันสูงขึ้น กำลังเฮ็ดไปก็มีพี่น้องเพิ่นมา วิเคราะห์นะครับเพิ่นว่ามันต่ำดินก็เลยเอาขึ้นใหม่ครับสูง โดยวิธีการก่ออิฐบล็อกนะครับ2ชั้น เพื่อจะเป็นการบีบ ดินนะครับบ่ให้มันออก มันอยู่ในแบบที่เราวางไว้นะครับ บ้านหลังนี้ก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่500,000นะครับแต่ปัจจุบันก็เบิดละ800,000ครับพี่น้อง <laughs> ช่างเพิ่นก็บ่เอาค่าแรงเพิ่นว่า นะครับ อีดูต้นศาสตร์เพิ่นว่าทดลองฝีมือเพิ่นว่า นะครับ สุดยอดครับนี่ครับเทข้านเรียบร้อยของผมนี่มาตรฐานครับพี่น้องมาตรฐาน นะ รับงานทั่วประเทศเพิ่นว่านะครับ ช่างเบิ่ม นี่ครับช่างเง่าก่อปูนได้ตรงจิตเลยพี่น้อง เราเป็นคนตรงคนซื่อตรงนะครับ ลูกเมียไว้ใจเราเป็นคนซื่อตรงช่างเง่า ช่างปันก็ยิ้มไปยิ้มมานะครับแต่ว่าก่อปูนก็คืออย่าคือสะพานโค้งอย่างไรบุนี่ <laughs> ช่างอ้วนนี่หน่วยเติมครับเติมปูน เติมบล็อก ครับบรรยากาศนะครับสั่งเหล็กมาเพิ่มนะครับพี่น้อง กับปูนนะครับเหล็กปูนมาเพิ่ม มันบ่พอครับพี่น้อง เหล็ก ปูนแล้วก็อิฐบล็อกนะครับ300ก้อนนะครับบรรยากาศหน้างานนะครับเนาะ ต้องก่อขึ้นเพื่อจะเอาดินเข้าครับพี่น้อง นี่ครับโครงสร้างหลังใหญ่แล้วเดี๋ยวเหลือหลังหน่อยเหลือขึ้นโค้งครับเหล็กบ่พอเลยไปซื้อเหล็ก มาใส่เพิ่มนะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้เพิ่นก็ก่อได้แล้วแผงหนึ่งเดี๋ยว ฝนซาเพิ่นก็คงสิออกมาก่ออีกครับ หินทรายมีแล้วนะครับ เหล็ก4x4ครับพี่น้อง กาวไน นะครับ ครับเอาเหล็กลงนะครับ การเอาเหล็กลงก็เอาไม้มาร่องซะก่อนนะครับจะเอาเหล็กวาง เหล็กจังบ่ถือขี้ดินนะครับ
วันนี้เนาะ
ครับ บ่ต้องให้มันจู้ดินก็ได้ บรรยากาศดีครับไอ้น้อง
น่ะยกอันนี้ห้องให้เพิ่นนะ
ฝนฟ้ามืดครึ้มดีขนาดนี้ครับ แม่เราก็มาซอยนะครับ ซอยเพิ่นมาส่งเหล็ก
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้ ขนาดยางมันกลางปี
บรรยากาศ ต้นมะม่วงนี่ติดดีขนาดเนาะแม่เนาะ แตกยอดขนาดเลยวะ ฟังพุ่นดิขึ้นวะ
เสือกไฟ เสือกสร้างบ่
เชือกเชือก มันเชือกเพิ่นบ่
เสือกสิท่าสีอีก
บ่ต้องท่าเลยจังท่าน้ำหลัง
นั่นล่ะเอาไปเฮ็ดแล้วเฮ็ดสิท่าสีอีก แต่ละงอกมือนึงก็ได้งอกนึง ตกไปแล้วที่
รอยเชื่อมข้างบนนี่ต้องเอาขึ้นไปเจีย ดีๆจังท่าสี
ปาดใหญ่โพดปาดอันนั้นก็ได้ ปาดใหญ่แล้วมันก็เห็นแหละหูมันก็อยู่บนหน้าหาศอก ไม่ พร้อมขึ้นได้อยู่มันบ่ น่าตะโกบ่ อันปุ๋ยเพิ่นปุ๋ยไอ้ ปุ๋ยแก่นเนี่ย กันว่าพื้นรับจอบไปเลยใครก็ดำหน้าอยู่ดอกมาบ่พอชั่วโมงก็ได้เงิน100 200ดำหน้ากับ ต้นมือผู้ใดเป็นได
เก่งมากครับเพื่อนๆ พี่เขาแบกคนเดียวเลยกระสอบ
พอเพื่อสิได้กับตาสวดนักนักก่อนมือ ไปส่งท้อ ไปส่งท้อไปส่งคน ได้อยู่
มีขอคนใครอยู่นะ
เป็นไม่ได้
ว่าหน้าเขาคิด
แม่ หน้าเด็ดตัวเด็ดเลย
จ่ายเงินเพิ่นหรอบ่
จ่ายแล้วแต่ว่า
ยอด
เครื่องไฟห้องไฟผ้าขนเมื่อจะก้อนวะ
ได้ดำหน้ายังบ่เปียกได้เดิน ส่วนนี้กินแล้วก็กองไว้บนจอกหลีกนี่ต้องเป็นกองไว้ย่างพลาดซื่อหัวตีพื้นได้
โอ้
ไปเป่าเก็บอยู่
ครับ
ถ้ากระเทข้ามได้ ลูกครึ่ง โอ้ย
อิฐบล็อกมาแล้ว
ไปดำหน้าอีกก่อนหาก็ได้
ปีเด้อ โอ้นี่ครับอิฐบล็อก ก้อนใน6.50 บาทนะครับพี่น้อง มาสั่งบ้านนะครับสั่งมา300ก้อนนี่พ่อบ่พ่อบุ
เอาลงใกล้ๆท้ายเจ้าก็ได้นะ ไม่ได้ของมันยังรู้คอยคนเอาดอก
วันนั้นมัน300พุ่นนะ
บ่ ย้ายไปเถอะ
ตอนนี้กำลังวัดความสูงนะครับที่จะใส่ผนัง
ปึ๊บ โอ้ย
ตอนนี้กำลังวัดความสูงนะครับที่จะใส่ผนัง
ปึ๊บ โอ้ย
นี่ครับพี่เขาแข็งแรงนะครับยกคนเดียว300ก้อนสบายมาก แกบอกว่าวันหนึ่งแกยกประมาณ700-800ก้อน สบาย 3,000 บางวัน นะครับ พอเย็นๆมาก็ต้องไปนวดนะครับ <laughs> ครับช่างกำลังพิจารณานะครับวิเคราะห์สังเคราะห์ ว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่ระดับเท่าไหร่นะครับ ส่วนช่างอ้วนก็ งานหนักเหมือนเดิมช่างอ้วน
โอ้ยไม่ได้3แถว ไม่ได้3แถวแล้วนะโอเคเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเบิ่งแย่งช่องวังคำ family เด้อครับ ช่องน้อยๆครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม